เบิ่ง นี่ ตูม นวลมันนี่เบิ่งซุมหมู่เจ้าเบิ่ง นะซิมเบิ่งจักหน่อย เคยกินบ่ อืม อืม ต้นนี้อยู่เถียงนาฮ้าง ชัยภูมิหนองบัวแดง เขาเจ้าต่อยกินใกล้สิหมดแล้ว เหลือไว้อยู่บ่หลายนะ พอน้องบัวไปพ้อก็เลยต่อยมาลองเบิ่งลองซิมเบิ่ง บ่เคยได้กินจักเที่ยพี่น้อง เราแต่เคยได้กินปีแรกได้กินหน่วย แต่ว่ามันออกหน่วยหลายเที่ยวแล้วบ่เคยไปเก็บมาบ่ค่อยได้กลับบ้าน ซุมหมู่เจ้าเบิ่งเด้อนี่ นี่ ข้าวเหนียวใหม่ โธ่ อืม โอ้ยเนาะพู้นน่ะเหลืองอวยห่วยคือบ่พี่น้องซุมหมู่เจ้าว่าคือบ่ <laughs> คือบ่ซุมหมู่เจ้าว่าคือบ่ <laughs> ข้อยว่าคืออยู่เด้ <laughs> คือ หน่วยมัน เออ ปกติก็บ่ได้กิน อืม คิดฮอดอีแม่เด้มาลางอีแม่เด้พู้นน่ะคือสิมักแหน่หั้นน่ะได้กินนี่คือบ่ซุมหมู่เจ้าว่าคือบ่ <laughs> อืม อีโธ่อีโธ่อีพ่ออีแม่ ป๊าด เบาหวานข้อยขึ้นคักคัก อืม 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 โอ้แซ่บตั่วล่ะ โอ้ย สะใจเด้ได้กินอ่างหน้าคน อืม <laughs> อืมแซ่บหลาย อืม อืมอืมอืม เข้าท่าพี่น้องเอ้ย อื้อหือ หมด พริบตา อืม อื้อหือ